เนาะแล้วก็กันยาเนี่ยไปเชียงใหม่ใช่ไหมครับเชียง
เชียงใหม่
กันยาไปเชียงใหม่แล้วก็
ตุลา
ตุลาไปที่ไหนพม่า
พม่า ใช่พม่า
กันยา กันยาไป
กันยา CDC ใช่ไหมกันยา CDC
กันยาไปพม่าแล้วเหรอ
ไม่ใช่ CDC หรือเปล่า
แล้วก็ตุลา CDC
คืออย่างนี้ เดี๋ยวพอเดือนธันวาเนี่ยพอเราจัดที่สุราษฎร์แล้วเนี่ยมันมีอีซ้อไงอีซ้อเอาภาพน้องไปลงแล้วหาว่าเป็นเด็กพลังจิตก่อน
ช่วงต้นปี66ใช่ไหมครับที่ว่าสุราษฎร์อะนะ
ใช่พอจัดที่สุราษฎร์แล้วเขาเห็นภาพที่มีคนไหว้น้องอะไรเงี้ยแล้วอีซ้อเนี่ยเป็นคนเอาไปลง ว่าเหมือนกับว่าหาว่าเราเป็นตำนงตำหนักอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะเหมือนกับว่า คนคือเขาไม่ได้ดูว่าคนที่มาไหว้น้องเป็นใครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยเดี๋ยว
เขาก็ไปลงเลยพอไปลงปุ๊บมันเป็นกระแสข่าวขึ้นมาทีนึงก่อนตอนที่ทาง สื่อไทยรัฐอะไปถามหลวงพ่อพยอมแล้วหลวงพ่อพยอมท่านก็ไม่รู้ไงว่าจริงๆแล้วน้องเป็นยังไงไงท่านก็วิจารณ์จากภาพที่เห็น อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เลยเป็นข่าวเป็นกระแสก่อนตอนนั้นครั้งหนึ่ง
ช่วงนั้น ช่วงแรกๆที่ผมจำได้หมายความว่า มันก็มีแค่การแสดงความคิดเห็นที่ไม่ได้หนักมาก
ไม่ได้หนักค่ะไม่ได้หนักนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อย
เนาะ อันนี้นิดหน่อย แค่มันมีการโต้แย้งกันทางความคิดที่เห็นว่ามันจริงหรือไม่อะไรหรือไม่ทีนี้ไอ้
ๆแค่นั้นแค่นั้น
ที่มันมีปัญหาจริงก็หมายความว่าช่วงเดือนพฤศจิกาใช่ไหมครับมันเกิดอะไรขึ้นในพฤศ
ช่วงเดือนพฤศจิกาที่มีเพจปลอมขึ้นมา
ผมหมายความว่าพฤศจิกาปี 66 นะพฤศจิกาปี66 ใช่ไหมครับ
มีเพจปลอมขึ้นมา ค่ะ ค่ะ พอมีเพจปลอมปุ๊บมาเอารูปขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเล่าหน้าน้องไปใส่ตรงนี้ละค่ะกลายเป็นประเด็นเลยแล้วมีคนหยิบ
อืม
เอกสารจากเพจปลอมเนี่ยไปถามทั้งสำนักพุทธไปถามทั้งหลวงพ่อพยอมแล้วก็ สื่อเอาไปลงมาจากเพจปลอมเนี่ยค่ะสื่อเอาภาพนี้ไปลง
อ๋อคือเงี้ยที่ผมไล่เรื่องราวหมายความว่าไอ้พวกกลุ่มเนี่ยมันที่กลุ่มที่พยายามจะทำลายเนี่ยมันเริ่มมีก่อตั้งมาตั้งแต่กลางปีแล้วแหละแต่ว่าประเด็นที่มันโจมตีก็อาจจะเรื่องความศรัทธาบ้างอะไรบ้างแต่ที่มันหนักๆพอมันโจมตีในเรื่องนั้นไม่ได้พฤติการมันเลยมาตัดอ๋อเป็น
คือนึกว่ามันเป็นกลุ่มเดียวกันแต่ว่ามันโจมตีเรื่องนั้นไม่ได้มันก็เลยมาสร้างเพจปลอมขึ้นมาจริงๆมันกลุ่มเดียวกันแหละ
คือยก
แต่พอว่ามันโจมตีปากเปล่าไม่ได้มันก็สร้างให้มันเป็นเรื่องขึ้นมาก่อนในการมาสร้างเพจปลอมและใส่ร้ายอย่างเดียวเลย
อ่า อ่าก็คือ
เป็นเพจที่มาเพื่อใส่ร้ายน้องอย่างเดียวเลย
ไอ้พวกแมวส้มใช่ไหมครับตั้งชื่อว่ากลุ่มศรัทธาแต่ว่าในเนื้อในเนี่ยมันไม่ได้ศรัทธามันเอาภาพไปตัดต่อ
เริ่มจากเพจแรกก่อน อ่า มันเป็นการใส่ร้ายน้องแล้วเราก็เลยกลัวว่าอันเนี้ยเดี๋ยวจะเป็นปัญหาแน่เลยเราก็เลยมีการไปแจ้งความตั้งแต่เดือนพฤศจิกา
คือ อ่าก็คือ
แล้วก็ไปร้อง กองปราบ
มีเว็บไซต์ปลอมใช่ไหมครับเว็บไซต์ปลอมไปแจ้งความไว้ที่สุราษฎร์แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
14พฤศจิกาก็ไปแจ้งความไว้ที่กองปราบว่ามีคนปลอม Facebook แล้วตัดต่อ แล้ววันที่ไปที่กองปราบเนี่ยก็คือก็แถลงข่าวด้วย
ก็มีการแถลงการ
ทีนี้ต่อมาเพื่อต่อมาวันที่เท่าไหร่13 ธันวาใช่ไหมครับช่วงประมาณธันวา18
ค่ะ
ธันวามีสื่อหลายสื่อเอาภาพนี้ไปลงว่าน้องไนท์อ้างตัวเป็นพระเจ้ารวมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนรายการที่เราฟ้องไปก็บอกว่าเด็ก8 ขวบอ้างตนเป็นพระเจ้า พอประเด็นนี้ถูกเผยแพร่ไปเท่านั้นแหละ
นั่นแหละค่ะทีนี้กระแสมันมาแบบเต็มที่เลยค่ะเต็มรูปแบบเลย
พอประเด็นนี้ไปเท่านั้นแหละคนที่ไม่รู้สาเหตุอะไรต่างๆนานา
พอเข้ามาด่าในเพจในแบบมีแต่คำด่าหยาบๆคล้ายๆเต็มไปหมดเลยค่ะทีเนี้ย
เข้ามาด่าเลย บอกว่าพระพุทธเจ้าไม่เกิดแล้วมาอ้างตนเป็นพระพุทธเจ้าได้ไงแล้วก็ไปพูดมันมีไปพูดที่สตชเนี่ยบอกว่า อ้างตนเป็นศาสดาของพระพุทธเจ้าอยู่นะไปพูดในรายการ
อ่าใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ก็พูดไอ้ตรงนี้เราเก็บหลักฐานไม่หมดแล้วแหละ
อืม
ก็เป็นเหตุให้เราไปฟ้องศาลเยาวชนและครอบครัวเมื่อต้นปีแล้วที่จะฟังคำสั่งเนี่ย ก็คือช่วงกรกฎา ในคดีที่เราฟ้อง
คือประเด็นมันเริ่มจากตรงนี้ค่ะพอเสร็จแล้วเนี่ย พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็เลยมีคนไปมันก็เลยไปร้องคือหลังจากมันไปร้องหน่วยงานแล้วเนี่ยไอ้จมูกแหลมแล้วค่ะ พอไปร้องหน่วยงานแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคุณจะควรจะจบในการร้องหน่วยงานเพื่อรอว่าผลพิสูจน์เป็นยังไงถูกไหมคะ